มา <laughs> แล้วเป็นสีทองซะด้วย ตัวหน้าตู้ต้องมาแล้วแหละ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้อีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับโบลี่มาจริงๆด้วย เหมือนเรียกมาเลยอ่ะพอเห็นด่านนี้คือแบบโบลี่โผล่แล้วเป็น สีทองมา
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted.
โอเคครับ วันนี้เราก็จะมานะฮะล้างแค้นตู้ Bardock LF นะครับผม ก็วันนี้ก็เตรียมดวงมาพอสมควรน่ะถ้าไม่ได้ Bardock ก็ขอเป็นเซลล์ก็ได้นะ ก็เตรียมเพชรมาประมาณ 100,000 กว่าเพชรนะนี่ครับ100,000 กว่า
นี่บ้าหรือเปล่า
<laughs> เราก็กดไปเลยนะครับผมว่าเราจะดวงดีไหมครับ หลังจากที่ว่าเราเก็บเพชรมาอย่างเลือดเย็นนะ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมกิจกรรมก็เคลียร์ไปหมดแล้วด้วยนะครับ ไม่เหลือแล้วนะ ก็เราก็จะมาเปิดนะครับ แบบดวงอย่างนี้เลยนี่ครับที่ต้องการครับเป็นสีทอง แล้วสีทองนี่มีโอกาสได้ตัวหน้าตู้ประมาณ 90% เลยนะ แล้วเบจิต้ามาจังหวะนี้ แล้วเป็นสเต็ก extreme ด้วย มีโอกาสนะครับได้เป็น LF ด้วยนะ ถ้าเป็นสีทอง แล้วก็เบจิต้ามาอีกก็แน่นอนเลยครับผมต้องเป็นตัวที่โคตรดีแน่เลยหนึ่งตัว ตัวแรกครับเป็นเอ้ยตัวใหม่อ่ะ ตัวอะไรน่าจะเป็นตัวที่ตีในกิจกรรมอ่ะ แต่จบไปแล้ว <laughs> มาดูครับตัวต่อไปอ่ะ รัวๆเลย extreme รัวๆนะ Sparking จะโผล่มาตอนไหนเนี่ยมันลุ้นเนี่ยมันจะได้ตัวอะไรนะ Sparking โอ้โห extreme มาแล้ว Sparking เป็นโอ้โหฟรีเซอร์นะ Golden ฟรีเซอร์นะ ก็ หนึ่งตัวครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรครับ ขอแบบเข้มๆฮะหมดแล้ว โอ้โหเป็น Golden ฟรีเซอร์ โอ้โหได้สีทองแล้วเวจิต้าซูเปอร์ไซย่ามาช่วยเนี่ยนะ อ๋ออาจจะเป็นได้ตัวใหม่ก็ได้นะเป็นตัวข้างตู้นะเป็นเพื่อนเป็นทีมของ Bardock นะครับ ตอนนี้เราก็กดมาอีก 1,000 เนี่ยเราก็หมดไปแล้วครับแสนขวบเพชรนะ <laughs> ก็ต้องไปฟาร์มกันอย่างเลือดเย็นอีกแล้ว แล้วเอฟเฟกต์มาอย่างนี้โคตรดีเลย Golden เจอกับไซย่าบูงโกคูนะ จะเรียกโกคูหรือโงกุลก็ได้นะ <laughs> แต่พี่เรียกสองแบบนี่แหละแล้วแต่จะเรียกแล้วแต่อารมณ์ <laughs> ดันพลังครับแต่ว่าดันพลังชนะแบบเรียบง่ายเหลือเกิน โบลี่โผล่ไหมไม่โผล่นะครับ โอ้โห แต่มันได้ Sparking แน่นอนเลยถ้าเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ แบบนี้เราจะได้ Sparking แบบไหนต้องมาดูกันนะครับ โอ้มาแล้วเป็นซูเปอร์ไซย่า3โงกูเด็กนะครับ
Nope.
อีกตัวหนึ่ง เป็นซูเปอร์ไซย่า God ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับผมเล่นกับเพื่อนนะ แต่ไม่แนะนำลง PVP แต่ก็เล่นได้แหละ แต่ก็สัมผัสได้ความเกลือแบบเค็มๆเลยนะหลังจากที่เราดวงดีตู้โกจิต้า UL ไป ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีความดวงดีสำหรับตู้นี้เลยครับ แล้วก็กดแพ็คนี้ไปครับ แพ็คฟรีนะครับผม ฟรีนี่จะได้ตัวดีหรือเปล่า เป็น โอ้โหเขาเรียกว่าด่านนี้คือด่าน LF เลยนะเนี่ย ด่านการันตี LF อ่ะ คือแบบชอบมีโบลี่โผล่มา <laughs> แล้วเป็นสีทองซะด้วย ตัวหน้าตู้ต้องมาแล้วแหละ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้อีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับโบลี่มาจริงๆด้วย เหมือนเรียกมาเลยอ่ะพอเห็นด่านนี้คือแบบโบลี่โผล่แล้วเป็น สีทองมาก่อน ใช่เลยครับผมมันใช่เลย แต่จะเกลือหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นนะว่าจะได้ LF อะไรแต่มันเป็นตัวหน้าตู้อย่างนี้ก็ต้องรู้เลยครับว่าเป็น Bardock เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองใช่ไหมแล้วเราก็ไม่มีตัวละคร Bardock ก็เป็น LF ใหม่แน่นอน ก็อย่างที่บอกครับผมคนดวงดีมันก็ต้องได้แล้วนี่สุ่มแค่ 2,000 นิดๆเองเนี่ยได้ LF แต่แล้วโอ้โหเอ้ย มาดูครับว่า LF จะเป็นตัวอะไรใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ LF ว่ะ ใบนี้หรือเปล่า อ้าว LF เป็น โอ้ เป็นเซลล์นะครับผมเซลล์ก็ไม่มีไง <laughs> ไม่รู้ว่าเก่งไหมครับตัวนี้เพราะว่าก็ไม่มีครับแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับผม แต่ก็เห็นในกลุ่มนะเขาบอกว่าตัวนี้ก็ดีกว่า Bardock เยอะเลย Bardock มันค่อนข้างที่ว่าจะแข็งแกร่งแต่ damage มันก็น้อยนะ ข้อกำหนดมันเยอะไปหน่อยครับโอเคครับเราก็จะแลกส่วนไม่พอนะขอไปฟาร์มตัวแป๊บหนึ่งนะ โอเค หลังจากที่เราไปฟาร์มมาได้500 Chrono Crystal นะครับผมเราก็จะมาเปิดแพ็คนี้ เพื่อ เอา1ส่วนเหรียญนะครับผมไปแลกเป็น5เหรียญแล้วก็จะปิดตู้นี้เลยจะไม่เปิดอีกแล้วเพราะว่าดูแล้วไม่ไหวครับผมตู้ใหม่ก็จะเข้ามา ไม่รู้วันไหนนะ น่าจะสัปดาห์นี้แหละ ถ้าไม่สัปดาห์นี้ก็น่าจะรอวันพุธนะครับผมมันอัปเดตเป็นตู้ All Star นะ กดข้ามไปนะครับเอฟเฟกต์แบบนี้ครับนี่ครับ5ตัวไม่ได้ตัว sparking สักตัวเลย เสียดายเพชรเหมือนกันนะตอนนี้ก็ฟาร์มไม่ทันแล้วแต่ว่า เราก็ต้องวัดดวงไว้ครับเราอันนี้มันมี LF อยู่ในตู้ไงถ้าเราได้ LF เป็นการันตีเอฟเฟกที่ เราได้เมื่อกี้เราก็ต้องลุ้นไงว่าจะได้ตัวอะไรอย่างน้อยก็เป็น LF นะ ตอนนี้จะเข้าไปแลกเหรียญนะครับผมวิธีแลกเหรียญก็ตามนี้เลยเผื่อใครไม่ได้กดแลก กดสุ่มอย่างเดียวแบบลืมแลกอ่ะ แลกรอบที่2ของ รอบของตู้นี้แล้วนะ โอเค มาแล้วเราก็จะเข้ามาเปิดตู้ Bardock นะครับผมการันตี sparking 1ตัวขอเป็นตัวหน้าตู้ตัวอะไรก็ได้นะ LF ยิ่งดีครับผมถ้าเป็นให้ได้ขอให้ได้ Bardock ก็แล้วก็ลากันกับเอฟเฟกต์การเปิดตู้กาชานี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปหรือ การแนะนำการเล่นนะเดี๋ยวพี่ก็จะไปทำมาแนะนำเรื่อยๆนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังหาข้อมูลการเล่นอยู่นะครับผมโอเค bye bye ขอบคุณครับแล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ bye bye